อ๋อ มันอยู่ตี้ภาษาเขียนเนาะ มันเขียนกออูนอ กุนก็เลยก๋ายเป๋นหมูเนาะ ก็เลยบ่ได้อ่าน ตะกี้อี่แม่มานะ อัน เลขาเปิ้น
ก็ลูกหลานก็ดีใจ๋นะเจ้า ตี้ผู้สูงอายุของเฮานะเจ้า สุขภาพแข็งแรงเนาะ อยู่เป๋นร่มโพธิ์ร่มไทรหื้อกับลูกหลานนะเจ้า ก๋านมอบรางวัลนะเจ้า ผู้สูงอายุอายุยืน และผู้สูงอายุสุขภาพดี ก็จะเป๋นผู้สูงอายุสุขภาพดีก่อนเนาะ ไปบ่ต้องฟังเนาะ
ครับ เนาะ ก็อี่ป้ออี่แม่ก็ฮับซองไป ส่วนสตางค์จกใส่กระเป๋าเสื้อผมเพ่นเน่อ เจ็ด เจ็ด
มอบปันหื้อปี้น้องตังหลายกู้คู่กู้คนว่าตังนี้แต่ดีหลีแม่นว่า เฒ่าแก่ป้อแม่ตังหลายได้ล่วงเกินโดยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ได้กระทำอันใดตี้มันเป๋นกรรมดังอั้นก็ดี บัดนี้ศรัทธา ผู้ข้าตังหลายก็ขออโหสิกรรมนั้น อย่าหื้อเป๋นบาปเป๋นกรรมแก่ท่าน ราชาดวงดอก ข้าวตอกดอกไม้ น้ำขมิ้นส้มป่อย น้ำอบน้ำหอม เพื่อจักมาสู่มาคารวะผู้เฒ่าผู้แก่ป้อแม่เป๋นสุขเหมือนกั๋นกู้คู่กู้คน อยู่สุขใจ๋ป้อลุงแม่ป้าตังฝูงอาตาม และน้ำเก้าห้องอย่ามาราวี ปี้น้องตังเคราะห์เจ็บหัวเจ็บเขียวปวดต๊อง อย่าติดแปดปอกายา ขอหื้อตกไปเขตใต้ตะองหงสา ขอหื้อยังเคราะห์ตกต้นไม้ เคราะห์ต๋ายรถความเหียจน เคราะห์ต๋ายตกน้ำอย่ามาผจญ เคราะห์บ้ามาวนอย่ามาถูกต้อง หื้อตกไปไก๋ ดินแดนแคว้นห้องดินแดนหมู่ปัจจามิตร เคราะห์ถูกประหารล้างผลาญจีวิต เคราะห์เปิ้นใส่ถ้อยจ๋นฟาง เคราะห์ใหญ่เคราะห์น้อยอันใดก็ต๋าม เคราะห์เมียบ่งามขออย่ามาใก้ เคราะห์เจ็บเคราะห์เป๋นหนาเวียนเมื่อยไข้ เคราะห์หนาวสวงในหมูกมูก เคราะห์เสื่อมเคราะห์เสียเคราะห์เมียเล่น นำตางกล่าวจี้ อีกคุณพระสงฆ์อย่าได้ทรงบ่มลี้ ปกครองห่มลุ่มลุ่มลากษัตริย์นอนเนื้อองค์กษัตราจุ่งอยู่ตี้ข้า ปกครองพ่อเผ่าปี้น้องทุกคน ข้า
เจ้า ท่านปอจารย์เจ้า ท่านนายกเปิงใจ๋กำปอ
เอาซอง
ไปแหมซอง ปอจารย์แหมซองเจ้า
เดี๋ยวขอปั๋นสักสองรอบ ได้สองซองหมดเลย เอา ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้สองท่านแล้วครับ นี่กะ